ลำโพงครับแหลมจาน Ground Zero นะครับรุ่นนะครับ GZCT 3500XB ครับ GZCT 3500XB นะครับเรามาฟังเสียงกันได้เลยนะครับ แหลมจานเรามีเยอะแยะมากมายครับเยอะรุ่นจริงๆนะครับแต่ว่าเราจะให้ดูกันนะครับว่านะครับ จริงๆที่เรามีเยอะเขาว่าครับเขาก็ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเขาจะมีแฟนเพจของเขานะครับว่า ใครชอบแบบไหนนะครับ อันนี้คือแหลมจาน Ground Zero นะครับถัดจาก Ground Zero ไปแล้วครับแล้วก็ต้องมาฟังของ MTX บ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ MTX ครับเป็นลำโพง แหลมจานครับขนาด3นิ้วแต่ก็ใส่แถมแหลมจานเดินได้นะครับเพราะว่านะครับเขาเป็นเหลี่ยมนะครับเขาเป็นเหลี่ยมเวลาหมุนเสร็จแล้วครับมันก็จะปิดรูกลมได้มิดพอดีนะครับ แหลมจานครับของ MTX นะครับรุ่น RTX 2B ครับเป็นแหลมจานขนาดนะครับ3นิ้วนะครับ รองรับกำลังขับนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่นะครับ400 วัตต์ครับ RMS ครับอยู่ที่200 วัตต์ครับความต้านทานที่4โอห์มครับ1กล่องครับจะเป็นโลโก้แบบนี้ครับเป็นโลโก้ของเขาเลยตรงรุ่นนะครับสินค้าที่เราจำหน่ายนะครับกล่องนะครับตัวลำโพงครับและใบรับประกันนะครับตรงปกนะครับตรงปกหมดเลยนะครับใน1กล่องก็จะมีใบรับประกันให้นะครับครบชุดนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับ ต้องมีกล่องนะครับต้องมีกล่องไปทุกครั้งนะครับจะไม่มีเปลือยๆไปไม่มีใส่ กล่องสีขาวกล่องสีน้ำตาลไปนะครับเพราะว่าสินค้าเขาเป็นแบรนด์นะครับเขาจะมีของเขาชัดเจนเลยนะครับตัวลำโพงก็จะมีโลโก้หน้าหลังมีหมายเลขเครื่องกำกับชัดเจนนะครับ แบบนี้เลยนะครับชัดเจนมากๆครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับแบรนด์ของ MTX นะครับ แหลมจาน MTX ครับตัวนี้จะเสียงจี๊ดจ๊าดจัดจ้านหน่อยนะครับมาต่อกันด้วยแหลมจานแบรนด์ Bluewave ครับแบรนด์ Bluewave ฟังเสียงด้วยนะครับ Bluewave BW 888ครับเป็นแหลมจานขนาดนะครับ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับกำลังขับสูงสุดนะครับ ที่เขาบอกไว้คือ 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์ครับ มีความไวนะครับถึง 102 dB 102 dB ความไวแบบนี้ก็หมายถึงว่าใช้วิทยุเดิมๆขับได้สบายนะครับวิทยุเดิมๆขับได้สบายครับ หรือว่านะครับจอ Android ไปขับเขาก็ได้ครับ แต่นะครับเขานะครับรองรับกำลังขับสูงสุดได้ถึง 200 ครับ ก็ถ้าใช้ power amp มันก็ยิ่งมันจี๊ดจ๊าดสะใจเลยนะครับ อันนี้คือแหลมจานของ Bluewave นะครับ รุ่น BW 888 ครับ